เป็นรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถกระบะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มีหลายเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ อยู่บนถนนสายร้อยเอ็ดโพนทอง บ้านหนองผักแว่นตำบลเหนือเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นี่คนเจ็บนะครับ เป็นชายอายุ สามสิบ ปี ตอนนี้กำลังได้รับการปฐมพยาบาลอยู่ที่ริมถนน เพราะว่ามีแผลฉีกขาดที่ต้นขาซ้าย แล้วก็แขนซ้ายเนี่ยมีอาการปวดบวมด้วยนะครับ และรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาก็อยู่ในสภาพล้มอยู่บนถนนนั่นแหละ ส่วนรถกระบะพบว่าประตูด้านข้างเนี่ยถูกชนจนยุบเลยนะครับ พอไปสอบถามคนขับรถกระบะที่เป็นชายสวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็ทราบว่าขับรถมาจากตัวเมืองร้อยเอ็ด มาถึงที่เกิดเหตุกลับรถมายังร้านอาหารตามสั่ง ปรากฏว่าจู่ๆรถจักรยานยนต์พุ่งมาชนประตูด้านข้างอย่างแรงเลยนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปแล้ว เพื่อที่จะสอบสวนพยานแวดล้อมต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพในจุดที่เกิดเหตุ ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน เดี๋ยวหลังจากจากนี้ก็จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย เพื่อที่จะเชิญตัวคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ แต่คุณผู้ชม เห็นภาพข่าวเราภาพนี้แล้วเห็นเมื่อสักครู่นี้ไหม
ค่ะ
มีคนเสื้อสีเขียวเขียวที่เป็นผู้หญิงนี่คนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ที่นั่งคอยปฐมพยาบาลอยู่ที่สวมกางเกงวอร์มสีดำเนี่ยนะครับ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่ ตอนแรกเนี่ยคือผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปเขาไม่ได้เอะใจอะไรนะฮะ เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ย
ก็มี
ช่วยทั้งประเมินทั้งสั่งเจ้าหน้าที่กู้ชีพประจำรถอย่างคล่องแคล่วเลยนะครับ ก็อ๋อสงสัยพยาบาล
อา
มากับรถนั่นแหละ
เออ อยู่ด้วยกันนี่แหละ
อ่าปรากฏว่ามาทราบจากเจ้าหน้าที่กู้ชีพประจำรถบอกว่าไม่ใช่นะ
ฮะ
อ้าว
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ประจำรถ ทีนี้พอไปสอบถามอ๋อรู้แล้วชื่อเสียงเรียงนามคืออะไร
ค่ะ
นางสาวชนิษฐาเสน่ห์วงศ์ที่ชำนาญขนาดนี้ เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นพยาบาลเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นพยาบาลอยู่ประจำห้องคลอดที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนี่แหละนะครับฟังเสียงนะฮะ
ค่ะ
ขับรถมาขนของค่ะย้ายหอแล้วทีนี้ก็มาเห็นเหตุ
อืม
เป็นเห็นคนไข้นอน แต่ว่าไม่รู้ว่ามีสติไหมเห็นอยู่ไกลๆค่ะ แล้วทีนี้ก็ก็เลยมาประเมินใกล้ๆก็โอเค
อืม
ก็ประเมินเหตุการณ์ก็มีสติอยู่ก็ถามชื่อแล้วก็ ก็ตอบได้ค่ะ แล้วก็ถามว่าเจ็บตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คลอด
ตอนตอนนี้กำลังทำอะไร
เป็นพยาบาลห้องคลอดที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
อ๋อหมายถึงว่าเรากำลังจะไปไหน
กำลังจะขนของแล้วกลับบ้านค่ะเมืองสวง
อ๋อกำลังจะย้ายของ
โอ้กำลังจะไปย้ายของไม่ได้ทำงานไม่ได้อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
แต่มาเห็นคนเจ็บอยู่ตรงนั้นน่ะก็เลยต้องช่วยนะฮะ
ค่ะ
ความสามารถของเรามันเป็นประโยชน์อะ
เออคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่า
อ๋อแล้ว แล้วเป็นคนไม่นิ่งดูดาย
ใช่ไหม
ค่ะ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าจะขับผ่านไปเลยก็ได้เพื่อที่จะไปย้ายของของเธอก็ตามนั้นเลยแต่ก็นะคงจะกลัวผู้บาดเจ็บเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับก็เลยลงมาช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
เป็นพยาบาลทั้งในและก็นอกเวลางาน แล้วก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นพยาบาลทั้งตัวและหัวใจคำนี้ก็ใช้ได้อะ
ใช่
เนาะ
นะคะ
แล้วก็คือแบบนี่จริงๆอยากจะเห็นหน้าพยาบาลท่านนี้แบบชัดๆเลยนะ เราจะได้เห็นแบบนะคนดีมีน้ำใจในสังคมเนี่ยนะครับ แต่ว่าโอเคแหละการปฏิบัติหน้าที่เขาคงชินด้วยแหละกับการที่ต้องสวมแมสไง
ใช่ ก็ใช่ไง คุณไม่ได้เห็นเขาหรอก เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นพยาบาลทั้งตัวและหัวใจทุกอย่างคือ safety
เออ ครับ ครับ
ใส่แมส
เออ
นี่คือทำปฏิบัติงานจริงก็ใส่แมสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ เออ เพราะฉะนั้นใครที่ไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อย่าลืมนะ ถ้าไปเจอจริง ๆ ก็คงจะเห็นเขาในภาพนี้นี่แหละ อาจจะเห็นแค่ช่วงบนที่ตานะคงจะจำได้นะ
ค่ะ ใช่
ก็ไปทักทายให้กำลังใจกันได้นะ ก็จะได้มีกำลังใจ
ค่ะอ่านชื่อดัง ๆอีกทีนะคะ
ครับ
คุณชนิษฐาเสน่ห์วงศ์นะคะเอออยู่
อ่า อยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ประจำห้องคลอด
เออ ประจำห้องคลอดนะฮะ
อาจจะไม่ค่อยได้ไปบ่อยแถวนั้น
<laughs>
ไม่ได้ค่อยได้มีโอกาสไปห้องคลอด
ใคร
ถ้าอยากเจอเธอมีลูกก่อน
เยอะเท่าไหร่
เออ
เอาใครได้ไปเจอฝากทักทายด้วยบอกว่าชื่นชม ชื่นชมนะ
ค่ะ
ครับ
คะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ